สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC ขอต้อนรับสู่ช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับ นี่ได้ออกมาข้างนอกเพื่อน รถเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมาซ่อมให้เพื่อนนะครับ ทีนี้รถเสียนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าไป เดี๋ยวไปดูให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ครับ เปิดหัวแยกก่อน มันจะอยู่ทางนี้อ่ะเนี่ย ไม่ยากง่ายง่ายมากไอ้นี่ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยคลายตัวนี้ด้วยคลายตัวบน นี่ตัวนี้เนี่ย ใช่มันเดี๋ยวกุญแจมาพี่บอกนี่คลายตัวนี้นะ เออนี่คลายตัวนี้คลายตัวนี้ออก แล้วก็แยก ไอ้ตัวแยกน้ำมัน ตัวตั้งหรือตัวนอน เอาตัวนอนเออแยกนี่เสร็จแล้วนี่ก็ไล่อากาศนะ ไล่ตรงนี้นะ ดึงออกมาดึงออกมาแล้วก็แยกไปนี่ไล่อากาศพอไล่อากาศออกมาแล้วน้ำมันออกมาสักพักเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมันให้เดี๋ยวพี่มาทำให้โอเค รอแป๊บนึงนะ ยังไม่ต้องสตาร์ทนะพวกนี้ต้องแยกให้มันแน่นก่อนโอเคเดี๋ยวพี่มา ครับ เดี๋ยวไป รถเสียรถน้ำมันมันไม่เดินได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมา ดูให้อีกทีครับแต่ที่แน่ๆก็ต้อง ไปซื้อน้ำมันมาก่อน ซื้อน้ำมันมาก่อน ไปกันเลย มันฝักบัวไม่ดูดเลยดิ ฝักบัวไม่ดูด ต้องมาซื้อน้ำมันให้แฟนเจ้าเทิงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันเสร็จแล้วก็กลับเข้าไป ดูอีกทีนึง ดีนะปั๊ม ยังอยู่ใกล้ๆ ฝักบัวมันสูงไป วันนี้ก็ว่าจะออกไปถ่าย คลิปก็ เดี๋ยวช่วยเพื่อนนี้อะไรให้เสร็จก่อนว่าจะได้ไปช่วงไหนหรืออาจจะไม่ได้ไปยังไงก็ว่ากันอีกที เติมให้ก็เราเติมให้อยู่ เติมอยู่เขาก็เติม เติมไปสองถัง สองถังเลยบอก น้ำมันอ่ะ ที่เอามาสองถัง ประมาณ20 ลิตร แต่ถ้าเกิดเราจะวิ่งเรือก็เติมไปเลย ถ้ามันมีเงินก็เติมใส่ไปเลยว่ามันก็จะเป็นน้ำมันของเราอยู่แล้ว ได้มาถึงปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันจาก นี่เดี๋ยวเรา เติมน้ำมันเข้าไปก็เดี๋ยวจะไปเช็คดูทีว่ามันต้นเหตุมันเกิดจากอะไรท่อมัน สายน้ำมันมันตันหรือว่ายังไงหรือน้ำมันมันหมดหรือยังแต่น้ำมันไม่หมดนะเดี๋ยวอยู่ร้อยกว่าลิตรเขาว่าไง ฮะ500โอ้โหพอใส่หรือ ไม่พูดถึงเนี่ยถังเราพอใส่หรือ รอคิวเติมน้ำมันนะครับ รถเพื่อนเสีย จะบอกเขา คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเข้าไป ทีนี้เราก็ เติมน้ำมันมาแล้วก็ จะเอาน้ำมันเข้าไปในถังว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะดูให้น้องเขานะว่าเป็นอะไรบ้าง จะอยู่เช็คคงเช็คคลัตช์อะไรให้ด้วย เติมตรงไปถังก่อน
เทเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ปากไอ้ถังมันใหญ่ไหมเออถ้าใหญ่ก็เทลงเลย
เขายังงง
อันนี้ขายยัง ฮะ ขายยังถึงยังไม่ขายเหรอ อันนี้ก็ขายแล้วใช่ไหม ตัวนี้ขายยัง เออขายแล้ว
ไอ้ มันขายอะไรไม่ได้มันแตกว่ะ
เดี๋ยว ตรงไหน
ฝาบน
อุ้ยบนไปขายทำไมขายตรงข้างเนี่ย
นั่นแหละที่แตกเนี่ย
เฮ้ย
ของให้ของให้เนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
มันเป็นกาวหยอดไป
เออเดี๋ยวดู
แล้ว
อันตราย มันแน่นอยู่ใช่ไหมมันแน่นก็ยังไม่ต้องเดี๋ยวไปดูนี่ก่อน
อันนี้ผมขันแกะหมด
เฮ้ย เนี่ยนะ แม่งยิงกาวไว้เปล่าวะ เออ โอ้ยจริงๆว่ะ มันยิงกาวไว้แสดงน้ำมันนี่หมดบ่อย เอาตัวใหญ่นี่ก็ได้ ลองสตาร์ทอันนี้เอา มันยิงกาวไว้ ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ออก เนี่ย มันแน่นอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันมันตามมาอยู่ใช่ไหม
พอแล้วก็จอดเลย
มัน ยังไม่แน่น
บางทีมันแน่นๆแล้วก็หาย
แน่นหายมันอากาศไงมันต้องไล่อากาศออก นี่มันไม่ได้ไล่อากาศออกได้ เอากุญแจมาเบอร์19มาดิ แต่มันแน่นแล้วเลย อุ้ย โอ้บอกว่าเนี่ย มันต้องเอามาคลายตัวนี้ ตอนนี้ออกไม่ได้ ไม่ได้22โอ้ยไอ้อันนี้ก็กุญแจก็กุญแจแปลงนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมา เดี๋ยว คนเก่าทำ จริงๆมันต้องเปลี่ยนนะของนี้ เดี๋ยวพี่จับไม่ถนัด ไล่มาที ไล่มาไล่มา ไล่มาหนิใช่ไหมอากาศออกไล่ออกมา ไล่เอาอากาศออกมาไล่ออกมา ให้มันเหลือแต่น้ำมัน แน่นยัง แน่นแล้วโอเค นั่นแหละ
เลย เจ็บลงไปเลย
โอเค มันต้องสตาร์ทด้วยแล้วก็ อันนี้ด้วยนะ สตาร์ทด้วยแล้วก็คลายอันนี้ออกไปเรื่อยเพราะน้ำมันให้มันแน่นไว้ ไปสตาร์ทเครื่องก่อนอันนี้ค้ำอยู่แน่นอนนะ
ดันเจ็บมันดัน
ไปสตาร์ทเลย พี่จะได้ไล่อากาศให้
มันออกเนี่ย
ออกไหม
ออกเนี่ย
ออกงานเข้าดีครับ ถ้าออกก็เดี๋ยวเอากาวมาหยอดใหม่แล้วให้เครื่องมันเย็นนู่นน่ะ
เลย
สตาร์ทเดี๋ยวพี่จะได้อากาศให้ ตัดไป
เรื่อยเรื่อย
ตัดไป เดี๋ยวจะคลายก่อนเดี๋ยวพี่คลายแป๊บนึง อุ้ย น้ำมันพุ่งใส่หน้าหาย
เต็มไม่ได้หรอ
เต็มอยู่แต่ว่าไล่อากาศออกไม่หมด เอ้า
แยกไปเรื่อย
กดไป
น้ำมันไม่ได้เขาหัวฉีด
เอา แยกให้
เรื่อยเรื่อย
แน่นไหม
เออตกลงเลย มันทำได้เยอะกว่า มันไปแล้ว
มันก็มาถึงอยู่นะ ต้องดึงไว้นะ จริงๆถ้ามันคลายตัวนี้แล้วเอามาคลายดิ เอามาคลายเลยยังไงมันก็อันนี้แล้ว เออเอามาคลายเลยมันเป็นกาวคลายไว้ ก็มัน คลายออกแล้วค่อยมาติดทีหลัง เอาไล่มาอย่าเพิ่งจะสตาร์ทนะ เอาแยกแยกนะ แยกมา
แตกแตกมาก
ถ้ามันแยกแยกให้อากาศออก ให้มันออกดีแล้ว
สีฟ้าดินแตก ปิดอ่ะปิดหูหูหู
มันออกไม่หมดจะมีรูคายอยู่เหลือ เอาแยกมา ไล่มาแต่น้ำมันมันไม่เข้าอ่ะนี่เลย ถ้าน้ำมันมามันจะออกแล้วนะ มันออกเลยแล้วเอาไล่มา นะ
บ่มีเลย
ก็น้ำมันไม่มี ไล่อีก น้ำมันไม่เข้ามา บุญไล่นาน ไล่นานเลยละกว่ามันจะมา
มาใช้เหรอ
เหมือนกัน ถ้าเอานี้ออกแล้วก็เหมือนกันนั่นแหละ ว่าน้ำมันในนี้มันไม่มีไงมันต้องไหลเข้าไปจนเต็ม มันถึงจะออก นี่เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไหลออกมานี่อยู่นะ
มันออกแต่ว่ามันออกมันต้องให้มีอากาศออกพร้อมมันไหลแค่นั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันสตาร์ทอย่าเพิ่ง
ไม่ยากครับ
มันต้องไล่ให้มันเต็มไงให้มันเต็มกระบอกนี่ก่อน มันไม่แน่นหรอกไอ้ถ้ามันแน่นมันตึกเลยล่ะ น้ำมันมันต้องมาดิ ถือไว้ดิ
ก็มันไหลออกเรื่อยอยู่นะมันไหลออกตรงเนี้ยรอยแตกแต่ไม่ออกตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจ
อ่า
เห็นไหมมันไหลอยู่นะ
มันต้องออกตรงนี้ด้วยดิ
ไม่ออกอะไรมันแตกแตกเนี่ย แล้วถอดออกแล้วมันจะมาแบบ ไม่มีแรง
ก็นี่ลองให้มันดูดดูดิ เอา ธรรมดาดึงออกอันนี้มันก็มา เอา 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 ดันให้อีกดันมันตึงยังอ่ะ
ถึงแล้ว
ใช่แล้ว อีก
เฮ้ยแกตาจาเลย
เอาเลยสตาร์ทเลย เออ เดินไปเดินไปเดี๋ยวพี่ไปก่อน พี่จะคลายให้อากาศออก เก็บไปกบไปตรงนั้น
เพราะว่าข้างหลังอ่ะมันตันแบบ
แสดงว่าน้ำมันมันไม่ออก นั่น ไม่เป็นไรช่างมัน
อยู่
เอากาวมา
ที่เป็นเล็กที่เป็นเล็กกันเดียวเลย
ที่มีเหล็กที่มีเหล็ก เอาที่มีเหล็กมาใส่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวไอ้อันนี้เสร็จแล้ว
แค่ข้าวตันที่เป็นเล็ก
เดี๋ยวเอาที่มีเหล็กไปเดี๋ยวไปทำโน่นเดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวพี่รออยู่โน่น เอานี้ไปทำงานให้จบก่อน ไปเนี่ยแวะซื้อที่มีเหล็กอยู่ร้านเนี่ย แวะซื้อที่มีเหล็กด้วยนะ โอ้ย ล่วงก็ไปเฉยเลยเฮ้ย เอานอนออกมาดิเอามาดิ ถือไปเลย ถือไปเลยไม่มีผล มันตันหมดเนี่ยมันฉีดตันนี่หมดแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาที่มีเหล็กมาใส่ อันนี้กันน้ำมันออกเฉยๆเดี๋ยวเขามาใส่
ไปได้ปะเนี่ย
ได้ เพราะน้ำมันมันมาเนี่ยมันก็เลี้ยงมาเนี่ย เนี่ย
เอ็งกูไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
อะ
กูไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันหลุดแล้วนั่นน่ะ เอาลองบ้วนกินน้ำมันออกไหมอ่ะ ถือไว้ถือไว้เอาไว้นั่นแหละ โอ้มันทำได้ไงของมันวะเฮ้ยอย่าไปทิ้งนะ เก็บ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 เป็นแบบไว้เก็บเป็นแบบไว้ มันบ้าว่าไอ้คนขับรถก่อนมันทำแบบนี้ เออมันขายไม่แตก เนี่ยมันเอากาวมายิงปิดหมดเลยเนี่ย ใช่ มันเอากาวมายิงปิดมันจะไปได้ไงเนี่ยรูมันเนี่ย เออยิงปิดเลยเนี่ย ไม่เป็นไรมันวิ่งได้ไปไปก่อน เดี๋ยวก็ซื้อที่มีเหล็กไปเดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวไปทำที่โน่นเดี๋ยวพี่ทำให้ เอาไปทำมาได้จบก่อนเอา แต่ถ้าเกิดถ้าแก่เข้ามาให้เขาดูด้วยเลยถ้าแก่เข้ามาให้เขาดูด้วยเลย ให้เขาดูด้วยเลยว่าเขาจะให้ไปเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ เอาที่มีเหล็กมาใส่แล้วก็ไปทำที่โน่นที่ร้านอ่ะ เอาหางมาด้วยเลยไป แก้ปัญหาให้เนี่ยมาวันนี้ก่อน
วิ่งได้อยู่ใช่ไหม
วิ่งได้ นั่นแหละก็มันเอา กาวแปะไว้หมดอ่ะ ฝากไว้ บนโม่ก็ซ่อมได้หมดโม่สแกนเนียได้หมดขอมีเครื่องมือ นี่ก็รถนอก แต่ถ้าเกิดเขาแก่เขามาก็ให้เขาดูด้วยเด้อ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเขาจะให้เปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยถ้าไม่เปลี่ยนก็ตามนั้นสภาพ
แต่ว่าทำไมมันหลุดไหวอันเนี้ย
เออ ไม่ใช่เดี๋ยวมันบางทีมันออกขี่ไปด้วยมันก็ออกไปด้วย ต้องได้ การแรง การแรง ไม่ได้ YouTube ได้ YouTube นี่แหละ ครับก็เสร็จแล้ว ก็แก้ปัญหาเขาหน้าไปก่อนเดี๋ยวยังไงให้น้องไปที่ออฟฟิศ ดูที่ว่าเถ้าแก่เขาจะว่าไงถ้า เขาไม่ซ่อมอะไรก็เดี๋ยวให้น้องมันซื้อซีเมนต์มาเดี๋ยวผมจะ ทำให้อีกทีนะครับ แล้วก็ แก้ปัญหาพ่อหน้าไปก่อนเดี๋ยวยังไง ก็ว่ากัน ผมก็ซ่อมได้แต่ว่า ผมไม่มีเครื่องมือ แต่ว่าคนเก่าทำซะ ยำทะเละหมดเลยรถ โดนยับซะเละหมดเลย ดีน้องมารับรถใหม่ ก็ดูให้กันไป ก็ ไม่มีใครเก่งอะไรนะครับแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เราเคยขับเคยทำ ได้มันก็ไปได้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ร้านแล้วตอนนี้ กลับไปที่ร้าน ขับไปด้วยถ่ายไปด้วย ยังตั้งใจว่าจะไปถ่าย ที่อ่างทองวันนี้จะไม่ได้ไปเพราะน้องเขา ไปตรวจ รถตรวจอะไรยางอะไรเสร็จแล้ว ต้องมาดูว่าถ้าแก่เขาจะซ่อมให้เราก็ไม่ซ่อมให้ ให้น้องเขาซื้อพวก เมียนเด็กอะไรมาก็มาทำ เพราะคนเก่าเขา ก็แต่ทั้งฉีดปิดหมดเลยทางน้ำมันเดินก็ไม่ได้ หลายแบบ รถมาไหม ออกมาพอดี เราก็ จะเลี้ยวไปในซอยนี้กัน ทางก็ทำ 90% แล้ว เดี๋ยวก็ได้ใช้ทาง สบายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเอาเครื่องมือที่บริษัทก่อน เครื่องมือผมเอง เอามาเตรียมไว้ให้น้อง บริษัทแล้ว บริษัทก็กำลัง จะเทปูนนะครับ ตอนนี้ก็จะโล่งๆเพราะว่าไม่ได้ให้รถ ตู้คอนเทนเนอร์ผลไม้ของเรามาจอดอยู่ข้าง ทีนี้ผมจะเข้ามาเอา เครื่องมือเสร็จแล้วก็จะออกไปรอน้องที่ข้างนะครับข้างที่เครื่องมาจอดอยู่ ได้ เครื่องมือเสร็จแล้วก็ไป รอน้องก็ที่ ข้างๆกำแพง บริษัททำใหม่ ต้องลาด ปูลาดให้เสร็จ จะเข้าไปจอดได้ แต่ตอนนี้ ถนนก็ยังทำไม่เสร็จเลยน่าจะเป็นหลังปีใหม่ จะได้เข้าไปจอดได้ หน่วยงานที่เขาทำถนนเขาก็เร่งทำ ทำถนนใหม่ ในซอย ก็ต้องมาจอดกันข้างๆเลย เพราะในบริษัท ยังจอดไม่ได้ รีบ ไป เอพีอุด เดี๋ยวรถมา ก็คิวยาวเอาคิวยาว ไว้ได้อีก 2-3 วันนะ ถึงจะได้คิว นิด นี่ลานจอดไว้เองนะ บริษัทพี่ มาถึงที่แล้ว ครับผม EP นี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆค่อยต่อกัน EP ที่2นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่มาติดตามนะครับผมครับ